ครับพี่น้องอีสานม่วนชื่นบ้านมามื้อนี้ก็มาทำงานเผาศพเนาะ อ่ามา หามผู้ตายมาเผาศพเป็นอันไม้เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นสามศพ ศพแรกก็เผาไปแล้วอันนี้ศพที่สองศพที่สามเรื่องเขามาเนาะพี่น้องเนาะ บ้านขามป้อมอำเภอมันจาจังหวัดขอนแก่นนะพี่น้อง งานเผาศพพี่น้องเอ้ย เป็นงานเผาศพ มีคนมาหลายพี่น้องเลย เป็นสี่ห้าร้อยคนละคน เดี๋ยวก็ติดท้ายทำแบบพ่อใหญ่ ไม่ใหญ่ได้เบิ่งกันแถวบ้าน หรือพี่ป้าน้าอาเด้อ ระหว่างเผาศพอ่า ฆ่ากันตาย บ้านขามป้อม เนาะพี่น้อง ระวังสามศพพี่น้อง อ่าคือสามศพคือเผาพร้อมพร้อมกันเลยพี่น้อง
บ้านไหนเนี่ยบ้านไหน วันศุกร์เขาได้ วันศุกร์ หยุดหยุด
ยางแล้วมัน บ่อน้ำมันมาใส่อีก เปียกแล้วมันสูง บ่
โอ้
บ่อน้ำมันมาใส่ ตายาตายาเอาน้ำมันมาใส่แม่น
โอ้ยไปเอาน้ำมันมาอีกเด้อน้ำมันบอกแล้วบอกว่า
แม่
มันบ่หลาย
น้ำมันไผวะ บอกเจ้าไปเอาน้ำมันมา เอาติ๊กไปใส่น้ำมัน ไม่ใส่วะ
เอาตีทำไงไปเอา
ไม่เปียก
ช่วยขนเก้าอี้นะครับเก้าอี้ไปลงครัวใช่ไหม ลูกชายลูกชายครับลูกชาย สเตฟานสเตฟานเด้อ ครับเอาเอาเก้าอี้นะครับช่วยเอาเก้าอี้ไปลงลงทานนะครับ นะครับลงครัวให้หน่อยนะครับช่วยๆนะครับ ครับเออนักเรียนเก็บขยะด้วยนะครับ พ่อสั่งสั่ง เออ เออ
เอาน้ำมันต้องเอาน้ำมันมาอีก เพราะว่ายังเราเพื่อนมันอมน้ำ
ครับเตรียมรับประทานอาหารเที่ยงนะครับเชิญที่โรงครัวได้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับลูกหลานนักเรียน นะครับกินข้าวก่อนเด้อลูกเด้อ ครับช่วยเก็บนะครับสถานที่ก็จะเป็นการดียิ่งนะครับ เออ ก็จะเป็นการดียิ่งนะครับ ถือว่าทำให้เพื่อนนะครับถือว่าทำให้เพื่อนเออเพื่อนทำเองก็ เออก็ขอให้มันไปดีมาดีก็แล้วกันนะครับ ไอ้ทองเบสเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ผมนี่แหละเออ เออทุกอย่างผมสอนให้มันหมดแล้ว เดี๋ยวมันไปก่อนเออช่างหัวมัน เออช่างหัวมันครับ เออลูกชายหลานชายผมนี่แหละไอ้ทองเบส เออลูกศิษย์ผมนี่แหละ เออประกาศได้เลยนะครับไอ้ทีม
ครับตอนนี้กำลังเผาศพอยู่พี่น้อง
เออทีมฟุตบอลรุ่นแรกๆครับสอนให้มันหมดแล้วทุกอย่างแล้วนะครับ เออเสียใจผมก็เสียใจมามากแล้ว เออวันนี้ขอให้มันไปดี
อ่ะนักเรียน นับหนึ่งถึงสามทำความสะอาดช่วยกันเร็ว ก่อนจะกลับบ้านมาเก็บสากนักเรียนชายนักเรียนชายเก็บเก้าอี้ หรือสุภาพหรือสุภาพสตรีจะแบกเก้าอี้คะเป้าพานักเรียนพาเพื่อน บัดนี้สากลูกเริ่มมาบัดนี้นักเรียนหญิงมาเก็บขยะช่วยกันปอนปอน เอานักเรียนชายครับผม หกทับหนึ่งแบ็คไปเร็วนักเรียนชายยกเก้าอี้ไปลงครัวด้านนู้นช่วยกันครับ เก้าอี้ไปลงครัวเลยนะครับผม คราวนี้เสียสากข้างบนนักเรียนหญิงมาหนูเก็บข้างบนศาลาลูกร่วมด้วยช่วยกันครับ
ขอบคุณคณะครูนะครับโอ้ยลูกหลานมาซอยดีใจลูกอ้าวเฮ็ดเอา เออทำดีบ่มีผู้บอกคนว่า ทำดีมื้อนี้เขาก็ได้ดีมื้ออื่นล่ะ เออซอยกันลูกซอยกัน เออซอยกัน อ้าวครับแขกผู้มีเกียรติญาติตามที่ผมได้เรียนนั่นเด้อครับเรียนเชิญไป
เครื่องใหม่มันเปียก
เออกินข้าวกินปลาเด้ออีพ่ออีแม่เด้อ ไปกินข้าวกินน้ำไปกินคุยกันพบปะคุยกันทุกคนละ พี่น้องบ้าน หลายๆบ้านนะครับ หลายๆหมู่บ้านนั่นแหละเชิญครับ เชิญด้วยความเคารพนะครับพาลูกพาหลานไปกินข้าวสักวัน เออจะกลับบ้านนะครับ เอออ้าวประกาศถึงนักเรียนนะครับโรงเรียนมัญจาศึกษาที่มาขับรถหกล้อนะครับมาขับรถหกล้อเชิญไปที่รถได้เลยนะครับ เออที่มากับรถหกล้อ นะครับเออไปที่รถได้เลยนะลูก เออไปขึ้นรถได้เลยครับเออไม่เป็นไรส่วน ที่จัดเก็บแล้วก็
ครับพี่น้องคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะพี่น้องเด้อ
จัดเก็บเองส่วนที่เหลือนะครับเออไม่เป็นไรลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยอีสานม่วนชื่นบ้านมาขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อสวัสดีครับ
เออขอบใจลูกๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้